อืม อืม
อยู่สวนน่ะสวนทุเรียนกลางไร่
มันก็บอกว่ามันเสพยา
อืม
เราก็รู้
อืม
นี่เด้เขาออกกฎหมายใหม่ที่เราโฆษกเอามาลง
แม่ก็เอาไม่อยู่นะพี่เนาะ
มัดไปมั่วๆนั่นแหละ มัดขอให้แน่นๆไว้นะไอ้หลานไม่ได้ยินถามหามีดก็คือเขาเคยเจอสถานการณ์อย่างนั้นบ่อย เออ
ศรีมหาโพธิ์ก็ คุณหมอเขาก็ให้มาเดือนนึงเขาก็ให้กลับมาก็มาเสพอีกมาวันนั้นก็เสพวันนั้นเลย
คุณหมอใหญ่เขาก็บอกนะเขาบอกก็ตีพ่อค่ะ ทุ่มกว่าอยู่กันในละลูกนะแม่พ่อแม่ลูกสามคน เขาถ้าเขาเสพเขาก็จะอย่างนั้นแหละเขาก็หลอน เขาก็พ่อเอาขยะไปทิ้งห่างจาก จากที่บ้านประมาณร้อยเมตร ทุ่มหนึ่งอะ ได้ยินแต่เสียงแกร้องไงไอ้ลูกได้ยินเสียงพ่อร้อง
ครับ
แบบบีบคอพ่อนะเอาไม้ตีล้มแล้วก็บีบคอน่ะพ่ออึกอักอึกอักไอ้ ลูกชายคนเล็กก็ตกใจก็วิ่งไปดูแม่พ่อเป็นอะไรไปดู แกก็สะบัดหลุด สะบัดจะจกตาพ่อออกนะบีบคอจะจกตาเนี่ยจะเอาตาออกนะ ลูก พอดีลูกวิ่งไปพ่อก็สะบัดหลุดแกก็วิ่งขึ้นบ้าน ก็ลูกนะ
อันนี้อยู่ในสวนยางใช่ไหม
สวนยางไม่ใช่ค่ะสวนทุเรียน
สวนทุเรียน
จ้ะ มันแล้วเราก็อยากจะไปแจ้งความ ลูกชายที่อยู่กรุงเทพนะเขาก็ลงมาอยากพาพ่อพ่อทุกครั้งที่เกิดนะ เราอยากจะแจ้งความแต่ตำรวจเขาไม่รับแจ้งให้เขาบอกว่าเป็นเรื่องในครอบครัวแบบเขาเรียกอะไรนะลูกไป
ลงบันทึก
ลงบันทึกประจำวันฉันก็ไม่รู้ว่าลงบันทึกนะลงแบบไหนอะไรแบบ เพราะคนไม่รู้เนาะ ไปลงแต่บันทึก ไม่รู้ว่ากี่ครั้งเลยลูกชายฉันนะเป็นสิบยี่สิบครั้งเลยนะ
ไม่มี
ที่เกิดเรื่องอย่างนี้ข้าไม่กลับมาอยู่บ้านคืออยู่ไม่ได้
อ๋ออยู่ที่
จ้ะ
สวนทุเรียนอยู่ไม่ได้แล้ว
แต่ก่อนจะอยู่ทุเรียน
อ๋ออยู่สวนทุเรียนอยู่ไม่ได้แล้ว
อะไรหลุด
นิดนึง
ไหลหลุดเลยใช่ไหม
อย่าไหลหลุดครับ
ล้มลงนะอาขา
ยัง ยังไม่ถึงนะก็คือให้ให้บำบัด รักษาอย่างเดียว
ตรงตรงนี้ครับก่อนตีตรงนี้ก่อน อ้อมมาข้างหลังแล้วฟาดตรงนี้ก่อน
อ้อมมาข้างหลัง
ครับเดินเดินมาจากข้างหน้านี้แล้วเอาจอบเดินมาจากข้างหน้าเดินมาผมก็เหล่ๆมอง พอมาถึงประมาณนี้ก็ฟาดเลยครับฟาดใส่นี่แล้วไหล่ผมหลุดเลย
ไหลหลุดเลย
แล้วทีนี้ก็ยื้อยุดกันเพราะผมมีแขนข้างเดียวผมก็ยื้อยุดจับจับแขนเขาไว้แล้วก็ล้มลง
แล้วแล้วเขาทำไงทีนี้
ทีนี้ก็ทีนี้ก็ผมก็ล็อกแขนเขาไว้อย่างนั้นแล้ว เหตุมันเกิดหน้าประตูบ้านพอดีแล้วทีนี้ลุงก็
บันได
ครับทีนี้ลุงก็ออกมาจากบ้านมาช่วยล็อก
กับลุงนี่แหละ
พอล็อกแล้วก็ช่วยกันจับมัด แล้วก็เรียกตำรวจครับ
ด้วย
อืม
ก็ทำยังไงได้กฎหมายมันเป็นอย่างนี้ กฎหมายมันอ่อน
ว่า
ช่วยอะไรไม่ได้
ทำไมเขาว่ากฎหมายอ่อนฮะ
ก็ก็คือคนเสพก็คือคนป่วยก็ให้แต่ไปบำบัดบำบัดเดือนหนึ่งหมอเขาก็ภาระเยอะเขาก็เต็มโรงพยาบาลแล้วไอ้พวกพวกคน คนไม่ใช่จิตเวชหรอกมันพวกติดยาแล้วก็ให้เป็นคนป่วย ติดยาแล้วก็ให้เป็นข้างก็ให้เป็นแต่คนป่วย ไม่ยอมไม่มีรับโทษอะไรเลย
แต่คนในครอบครัวอยู่ไม่ได้แล้ว
อยู่ไม่ได้
แต่ว่า
อยู่ไม่ได้
คือเรื่องอย่างนี้นะมันเกิดทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว คืออยากให้คนที่มีอำนาจ
เออ
เกี่ยวกับกฎหมายนี่ แก้ได้แล้วกฎหมายฉบับนี้น่ะ จริง
ยิงวอนเลยแหละ
ครับ
ก็อยากจะให้คุณตำรวจทุก ๆ ท่านนะให้สนใจใส่ใจบ้าง คือฉันอยากจะแจ้งความก็กรุณาทำตามที่ฉันอยากจะแจ้งมั่ง เพราะว่าฉันอยากให้เขารู้ กฎหมายเขามีไว้ทำไมกฎหมายน่ะเขาทำผิดที่เขาจะเป็นอะไรก็ช่างน่ะเขาทำผิดเขาต้องได้รับโทษบ้าง ไม่ใช่ว่า ลงบันทึกประจำวัน ลงบันทึกประจำวันคนในครอบครัวได้เขาคิดไหมล่ะพ่อแม่น่ะ ฉันก็อยากจะฝากแค่นี้แหละค่ะ